เมื่อวานเห็น แหกมันเอาคลิปอีเหี้ยหนิงมาลงโหอีสัตว์สกปรกมากค่ะ มึงไม่ต้องไปถึงบ้านแม่กล้วยมึงเอาบ้านกูก่อนอีเหี้ย อีกระจอก สกปรกมากเตาเติมมึงดูเตาที่บ้านกูนี่ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ตาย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  อันนี้เป็นชุดมีดเนาะ ที่ฟ้าเอาไว้ทำอาหาร เพื่อนๆเมื่อวานเนี้ยฟ้าเนี่ยเห็นอีนางแหกกับ เอ่อแม่กล้วยเอาคลิปอีหนิงมาเปิดที่ช่องโอ้ย คือฟ้าบอกตรงเลยนะว่าสกปรกมากไม่ต้องไปบ้านแม่กล้วยหรอกเอาบ้านฟ้าก่อน นี่ เห็นไหม เอาบ้านฟ้าก่อนนะ มึงผ่านบ้านกูไปให้ได้ก่อนแล้วมึงค่อยไปบ้าน ของแม่กล้วยนี่อีสัตว์หนิงหึ ช้างลาก หม้อไหนี่แบบสกปรกมากค่ะท่านผู้ชม ตาม หูที่จับใช่ไหมคะเป็นคราบไอ้ที่น้ำมันที่มันแบบมันเหลืองๆอ่ะที่มันไม่มี การทำความสะอาดมาก่อนเลยตามขอบหม้อตามด้ามจับแล้วจะบอกว่า อีหนิงเนี่ยสกปรกมากมึงสกปรกขนาดนั้นมึงไม่ต้องอวดบ้านอีสัตว์นะอายเขา มึงเชื่อกู แล้วน้ำมันที่ทอดของเนี่ยเป็นน้ำมันเก่าค่ะฟองฟอดคือใช้งานมาหลายทีแล้ว แล้ว พื้นไม้อัดพื้นอะไรก็ตามที่มึงเอามามาถ่ายอ่ะกูแนะนำนะหนิง มึงไปทำบ้านมึงให้สะอาดก่อนมึงจะโชว์นะไอ้เหี้ยกูอายเขาไม่ต้องไปบ้านแม่กล้วยมึงเอาบ้านกูก่อนเนี่ย เนี่ยครัวกูเนี่ย เนี่ยครัวกูเนี่ยเอาครัวกูก่อนเนี่ยความสะอาดเนี่ยเอาดูเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ไอสัตว์นรก โอ้ยสกปรกนะมึงน่ะ อย่าเที่ยวไปด่าใครเขานะอีเวนเข้าใจไหม เออเอาบ้านมึงเนี่ยให้สะอาดก่อน พื้นคงพื้นครัวจัดข้าวจัดของขัดหม้อขัดไหนี่กูแนะนำ ถ้ามึงเนี่ย ฮะอยากทำหม้อให้สะอาดไอ้หม้ออย่างมึงเนี่ย กูโยนทิ้งถังขยะไปเพียบเลยนะของที่กูให้แม่บ้านกูสามสี่ห้าหกกระสอบเนี่ยให้น้องบงน้องบูมเนี่ยใหม่กิ๊บเป็นของที่กูไม่เคยใช้งาน นะไอ้อย่างมึงอะกูไม่ให้แม่งสกปรกเกินไปเข้าใจยังนี่นี่ไปซื้อตัวนี้มากูแนะนำนะไปซื้อตัวนี้มาเอาไว้ติดบ้านฉีดตรงที่ตรงไหนที่มันเหนียวมันเหนอะเนี่ย นะอีสัตว์นรก อีขี้กาก กูเข้าใจแล้วทำไมตัวมึงถึงเป็นขี้กากตามเนี่ยตามราวนมตามข้อพับตามแขนเขินตามข้อตามคอตามขานงขาหนีบง่ามหีง่ามแตกเนี่ย